สวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับของผมเขียวคอนเดิมครับ มื้อนี้เสียว่าให้ฟังเด้อผมมาตอนนกอยู่คลองซีครับพี่น้องอยู่ข้างคลองนี่แหละ น้ำก็งามงามเลยนี่ คนก็หาปลาหาปูกันกินอยู่ครับน้ำสะอาดดี ผมมาจอบนกเขาผมผมเอานกเขาใส่ต้น ครับได้ปลาตะเพียนได้ไหมหมานปะ มันเขาอยู่หากินอยู่ในถุงพลาสติกออกมาได้ครับนี่ ตึกตักตึกตักตึกตักอยู่ผมเห็นเอ้า คือหมานเด้อ <laughs> จะได้ได้ได้ ได้ปลาตะเพียนตัวงามเลยครับพี่น้องโอ้โหหมานหมานลูก มงคลสยามมาได้นกก็ได้ปลาวะ <laughs> ลาบมันนี่ลาบ ลาบปลาตะเพียนนั่นแหละครับมันนี่ บ่เป็นลาบนกนี่ ได้การได้การโอ้สุดยอดสุดยอด มันนี่วันพฤหัสที่ห้า พฤษภาคมครับเขียวควันเดิมมากับมงคลสยามปะเนี่ยอาจารย์ละ ได้ฮอดปลากันยังวะเงือดไหลเอาเอาเลยครับพี่น้อง เป็นได้กับฝากติดตามเลยที่มีแต้มนกบ่ครับที่ว่าปลาได้แล้วครับพี่น้องเอ้ยมันนี้ มงคลสยามเห็นเจ้าทินแล้วครับพี่น้อง เหียกแล้ว มงคลเหียกแล้วครับ นี่ครับพี่น้องเจ้าทินนี่นี่ไปแล้วครับไปแล้ว ใกล้แล้วเออบ่เหลือ มาใกล้แล้วไปต้นขามเนอะ ฟังเสียงมันกันด้วยครับพี่น้อง มงคลคู่แล้วครับลงมาแล้วครับ โอ้เสียงดีแต่ละ บ่เหลือแล้วครับพี่น้อง โอ้ตัวงามพร้อม หนึ่งสองสาม เรียบร้อยครับพี่น้องเช็คบิลแล้วครับมงคลสยาม